ปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ Toyota Camry 2.5G คันนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหาสเปค 2.5G อยู่นะคะ ห้ามพลาดอีกหนึ่งคันเลย ก่อนหน้านี้นะคะนุชมีการรีวิวรถเพิ่งรับเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะ สภาพหลังปรับสภาพพร้อมขายคันนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่เป็นสาวก Camry นะคะ ห้ามพลาดอีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับโฉมนี้ บอกได้เลยว่าค่อนข้างหายากนะคะสำหรับตัว 2.5G วันนี้นุชจัดมาให้แล้วนะคะ เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์เลยค่ะพี่ๆค่ะนะรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ ไมล์ใช้งานแค่หลักหมื่นเท่านั้นเลย สภาพบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยค่ะ การันตีมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับใครสนใจคันนี้อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ฝากกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ รับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่โชว์รูมใหญ่เลยนะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้มีอัปเดตรถพร้อมขายกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอนเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหาร ผ่อนสบายๆนะคะ ไม่ข้าม 10,000 นะคะ จัดไปได้เลยค่ะพี่คันนี้ Toyota Camry 2.5G นะคะ ปี 2016 ราคา 599,000 บาทนะ ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มคันนี้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79%เท่านั้นสำหรับใครสนใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะบอกได้เลยว่าคันนี้สวยเดิมโรงงานและที่สำคัญนะคะ ไมล์ใช้งานคันนี้แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะพี่คะไมล์ใช้งานอยู่ 53,000 กิโลเท่านั้นเลย เป็นไมล์เดิมแท้โรงงาน ตรวจสอบประวัติศูนย์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเดินประวัติศูนย์สวยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมา เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมมาดูกันเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นโฉมนะคะ ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉม new นั่นเองนะคะ ตัว Minor Change นะคะ ตัวรถนะคะสภาพไม่มีช้ำค่ะพี่เป็นโครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์โคมไฟนะคะ อยู่สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวสวยเดิม เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวรถมีมาให้ 2 จุด มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้ว กันชนอยู่สภาพเดิมโรงงาน สีขาวมุกสวยๆเดิมๆค่ะพี่คันนี้โป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมด้วยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ 17 นะคะ ดอกยางปี 2019 ดอกยางนะคะ เดี๋ยวนุชทำการเปลี่ยนดอกยางให้ใหม่เลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้และกระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้การันตีมาให้เลยนะคะ พี่ๆขาไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอนนะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหานะคะ Camry มือ2นะคะคัดเกรดคัดคุณภาพไมล์ใช้งานน้อยๆ แนะนำเลยค่ะพี่ตัวนี้ 2.5G ค่อนข้างหายากมากๆเลยนะกับสเปคนี้นะคะ นานๆจะมีเข้ามานะคะ วันนี้จัดสีขาวมาให้ 1 คันเลยสวยๆ สีด้านข้างนะคะ ตัวสีประตูนะเรียบเนียนนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ มือเปิดเป็นสีโครเมียมนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วรอบคันสวยๆเลยสำหรับภายในนะคะ คุมโทนด้วยสีเบจแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดอยู่สภาพสวยๆเดิมๆ พร้อมหน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยหลังระบบแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลย คอนโซลมาพร้อมลายไม้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มีลายไม้นะคะ ตรงคอนโซลแล้วก็หน้าตรงกลางมีมาให้เพิ่มเติมนะคะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ แผงประตูนะคะ มีลายไม้ตกแต่งมาเพิ่มเติมสวยๆแบบนี้อีกด้วยนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูเสา A นะคะ หัวน็อตไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้นะการันตีมาให้แล้วนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะน็อตเดิมนะคะเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมนะคะ รอยซิลิโคนด้านข้างเห็นได้ชัดแบบนี้กันเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาหานุชได้ที่ 0914447982 นุชเพชรยนต์ค่ะสำหรับเสา B นะคะ คุณพี่ขาหัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลย ไม่มีริ้วรอยปาแจไขแน่นอนค่ะพี่ สติกเกอร์มอกมีมาให้เห็นแบบนี้ด้วยนะคะ แผ่นเพจเดิม วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเลยนะคะ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะนี่หัวน็อตอยู่สภาพเดิมแบบนี้ สีเดิมๆโรงงานนะคะ กระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยสำหรับห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ เดี๋ยวขอให้ดูนิดนึง กว้างขวางนั่งสะดวกสบายแน่นอนค่ะพี่ขา มีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลย ที่พิงแขนวางแก้วมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างช่องเล็กๆตรงนี้เพิ่มเติมนะคะเผื่อไปหยิบของนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ ภายในกว้างๆสะอาดสะอ้านน่าใช้งานมากๆเลยนะคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มค่ะพี่ๆขาผ่อนเดือนละเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครอยากได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะแนะนำเลยค่ะพี่คันนี้ปี 2016 เป็นรถใช้งานแค่มือเดียวนะคะไม่ใช้งานแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นเลยค่ะพี่ขาได้เป็นรถเดิมๆโรงงานการันตีมาให้แล้วนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่แน่นอนนะคะซื้อออกไปตรวจสอบเจอยินดีคืนเงินให้ 100% เลยนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังค่ะพี่ไฟท้ายเดิมนะคะตาสัญลักษณ์ Camry นะคะมีอยู่สภาพสมบูรณ์เลยหรือว่าจะเป็นเซ็นเซอร์มีมาให้4จุดอีกด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมไฟ ทับทิมด้านล่างนะคะกล้องถอยหลังมีมาให้สวยๆเลยกระจกด้านหลังค่ะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าอีกด้วยนะคะหลังคาไม่มีริ้วรอยการพลิกคว่ำมาค่ะใครสนใจคันนี้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวฝาท้ายนะคะเดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนิดนึงนะรอยซิลิโคนเห็นได้ชัดไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะคะน็อตเดิมโรงงานสวยๆภายในห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะคะเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆเลยแล้วก็มาพร้อมอุปกรณ์นะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยค่ะคันนี้นะคะด้านล่างไม่มีริ้วรอยขึ้นสนิมหรือว่า ตัวน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะพี่อยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้ ปรับสภาพพร้อมขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนปล่อยรถเราจะมีการสปารถให้อีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ Toyota Camry มือ 2 คันนี้ จัดมาได้เลยค่ะพี่คะนะเดี๋ยวดูแลเรื่องภาษีพรบให้และซื้อกับนุชนะคะ บอกได้เลยว่าจัดไปค่ะพี่ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะ เข้าซ่อมศูนย์อีกด้วยนะ และก็น้ำมันเต็มถังวันออกรถด้วยนะสนใจยังไงสอบถามมาได้เลยค่ะพี่ตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถเองนะคะ ก็สามารถ นะคะโทรหาหนูได้เลยวิดีโอคอลได้แล้วมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ด้วยนะคะ ไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะลูกค้าไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์หรือว่าไม่สะดวกมารับรถเองเรามีนะคะตัวรถสไลด์ส่งถึงที่อีกด้วยนะคะอ่ะมาดูกันต่อค่ะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมมือเปิดเป็นสีโครเมียมทั้ง 4 บานเลยเดี๋ยวพาดู ภายในห้องผู้โดยสารกว้างๆมีแอร์หลังมาให้แล้ว ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดเบาะเดิมๆโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยสภาพสมบูรณ์เลยค่ะพี่คันนี้นะคะตัวซอกประตูนะคะน็อตเดิมเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมสวยๆแบบนี้เลยแผงประตูด้านข้างนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันด้านในตัวรถกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะเสาบีนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมสติกเกอร์ต่างๆ มีติดมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ภายในก็ฟังก์ชันมีมาให้ค่อนข้างครบนะคะ แล้วก็ตัวซอกประตูนะให้เห็นเลยนะคะน็อตเดิมๆโรงงานนะแผง ในส่วนของรายละเอียดตัวแผงประตูด้านคนขับนะคะ มีที่ปรับกระจกนะคะขอโทษทีค่ะที่ปรับเบาะนะคะ มี safe มาให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวนะคะ เปิดปิดกระจกออโต้ central lock มีมาให้ครบค่ะพี่คันนี้ภายในสวยๆเดิมๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ภายในนิดนึงเนาะ สตาร์ทเครื่องโชว์เลยค่ะพี่ตัวนี้นะสำหรับสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเรือนไมล์เนี่ยอยู่สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยการเปลี่ยนมานะคะ เรือนไมล์เดิมสีฟ้าแบบนี้เลยไมล์ใช้งาน 53,209 กิโลคันนี้ไมล์เดิมแท้โรงงานค่ะพี่ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะพวงมาลัย multifunction มาพร้อมระบบควบคุม เครื่องเสียงรับสายวางสายมีมาให้นะคะครบเลย Full Touch Control มีมาให้ที่ระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะคะมีมาให้ครบเลย แล้วก็มาพร้อมหน้าจอ touch screen ค่ะพี่กล้องถอยหลังมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ หน้าจอ touch screen นะคะมีมาให้ครบนะ เดี๋ยวนุชขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึง มี SD card ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราเสียบ SD card เพิ่มเติมให้นะคะ มี navi ระบบนำทางระบบ Air Auto นะคะเกียร์ออโต้สวยๆเลยนะคะ มีช่องเก็บสัมภาระต่างๆ สาย USB เสียบได้หมดเลยนี่นะคะ มีมาให้ค่อนข้างครบค่ะพี่คันนี้ตอบโจทย์เลยที่วางแก้วอยู่สภาพสวยๆแบบนี้นะใครที่สนใจอยากได้นะคะ รถไว้ใช้งาน รถหรูสไตล์ผู้บริหารผ่อนสบายๆนะคะ จัดมาได้เลยค่ะพี่คันนี้ Toyota Camry นะคะ 2.5G ปี 2016 นะคะ ราคานี้บอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆเลย 599,000 บาท ได้เป็นรถเดิมโรงงานอีกด้วย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาค่ะพี่ขาคันนี้นะคะ ซื้อกับนุชอย่างที่แจ้งเลยรับประกันเครื่องเกียร์เข้าซ่อมศูนย์1ปีนะฟรีเลยค่ะพี่และพร้อมน้ำมันเต็มถังวันออกรถอีกด้วยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้กันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่อง Duo VTI เดิมแท้โรงงาน ฝาครอบเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ตัวรถไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายำเครื่องมานะคะ โครงสร้างหลักอยู่สภาพเดิมสติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้คานหน้านะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวทำการเช็คแล้วเปลี่ยนให้นะคะน็อตเดิมรอย QC เดิมโรงงานอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะฝากระโปรงเดิมโรงงานที่กันความร้อนอยู่สภาพสมบูรณ์เลย สติกเกอร์ต่างๆ มีติดตั้งมาให้รอยเมคองเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมเลยนะคะ การันตีมาให้แล้วนะคะ กับรถมือสองคัดเกรดรถเดิมโรงงานรถสวยๆนะคะ เราการันตีมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่แน่นอนนะสำหรับพี่ท่านไหนสนใจอยากได้รถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลย ตามเบอร์โทร 0914447982 นุชเพชรยนต์สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ